ครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 21 พฤศจิกายน 2555 นะครับ หรือ 21/11/12 นะครับ ลูกชายนะครับเซนจพลนี่ฮะ เป็นการทดสอบนะ เกี่ยวกับการอัปโหลด นะครับ กล้อง จากเว็บแคมนะฮะ แต่เสียงดังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ มันจะต้องใช้พลัง เสียงขนาดไหนนะครับ ถึงจะ น้องเส้นหันมาทางนี้สิ มาคุยสิ มาคุยเรื่อง นางยักษ์อุ้มไข่ อุ้มไข่
โอเค
อุ้มไข่
โอเค
ชีเปลือยอาบน้ำไหม
ที่เพื่อน
ชีเปลือยอาบน้ำไหม
ไม่
แล้วชีเปลือยใส่เสื้อผ้าหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ไม่ใส่
ไม่ใช่ ดูดู
แล้วคุณย่าน้องเส้นอยู่ที่ไหน
ไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ยอมอย่างเดียวเลย
ไม่ยอม